คนปีฉลู 2568 มาดูกันว่าไพ่อยากบอกอะไรนะ ปีนี้มีเรื่องดีๆอะไรที่จะเกิดขึ้นไพ่บอกให้ระวังอะไร คลิปนี้ต้องใช้วิจารณญาณนะ แล้วก็ฟังเพื่อความบันเทิง สิ่งดีๆรับไปนะ อะไรไม่ดีก็ปล่อยผ่านนะ เดี๋ยวไปดูกันเลย คนปีฉลูนะ ปีวัวมาดูกันว่ามะเสงเป็นงูเขียวหางไหมหรืองูจงอางนะ เรื่องดีๆเรื่องดีๆที่จะเกิดขึ้นเดี๋ยว MCB เปิด9ใบเนาะเป็นแรนดอมนะ9ใบ เรื่องความเจ็บปวดอะไรก็ตามนะ ความเจ็บปวดสิ่งที่เกิดขึ้นนะ เป็นเรื่องดียังไงนะ สิ่งที่พบเจอกับปัญหาอุปสรรค เรียกได้ว่าเมื่อปี 67 เนี่ยมันหนักมันถาโถมนะ ไม่ว่าจะเรื่องความสัมพันธ์ มีแฟนเลิกกับแฟนนะ หรือว่ามีเรื่องงานเนี่ยต้องออกจากงานนะ หรือว่าเรื่องความสัมพันธ์เรื่องทรัพย์สินเนี่ย เงินทองที่ว่าเคยได้เนี่ยอยู่ๆก็ลดหายนะ เรื่องนี้จะเป็นเรื่องดียังไงนะ เรื่องที่ดีก็คือมันจะมีการเริ่มใหม่นะ เหมือนคนที่เจ็บอกหักมาเนี่ยทำใจได้แล้วนะ ปี 68 นะ เป็นเรื่องที่ดีนะ ปีงูกับปีฉลู เป็นปีที่ต้องต้อนรับความเริ่มใหม่นะ สิ่งที่จะเริ่มใหม่กับคุณนะ มีการวางแผนนะ มีการพอจบมันก็จะเป็นวัฏจักรนะ เวลาอะไรที่มันจบลงมาแล้วมันก็จะเป็นคลื่นขึ้นไปนะ วงจรชีวิตวัฏจักรชีวิตพอเรามันลงสุดเนี่ยมันจะขึ้นสุดนะ คือ10ดำคุณเนี่ยหนักมากนะ คนปีฉลูเมื่อปี 67 นะ ปีมะโรงนะที่ผ่านมาเนี้ยนะเรียกได้ว่า เจออะไรมาหนักเจออะไรมาเยอะทั้งความรักความรู้สึกการงานการเงินเนี่ยแทบจะรอบด้านเลยนะเนี่ยถ้าเป็น10ดาบขนาดนี้นะแล้วว่าเรื่องงานเนี่ยเด่นสุดก็คือว่าได้ออกจากงานนะบ้างก็มีปัญหาเรื่องงานนะเมื่อปี 67ปีนี้ก็คือมันจะมีการเริ่มต้นใหม่เริ่มต้นสิ่งดีๆนะคนที่ตั้งหลักปักฐานได้แล้วเนี่ยปีมะเสงเนี่ยเป็นไปได้ที่ว่าคุณได้เริ่มใหม่แล้วแหละนะคือว่ามี passion แล้วไปเรียนรู้ไปเขาเรียกว่าไปศึกษาคนที่ไม่มีความรู้เนี่ยไปเรียนต่อนะไปหาประสบการณ์เพิ่มนะเรียกได้ว่าเรื่องคุณสมบัติอะไรก็ตามเนี่ยการทำงานก็เริ่มมีเงื่อนไขอะไรมากขึ้นบางคนน่ะไปปรับความรู้ปรับ พื้นฐานตัวเองใหม่นะบางคนไปเรียนสาขาเฉพาะทางนะอะไรกว่าจะรู้ตัวเองว่าชอบอะไรเนี่ยคือเราเรียนจบมาแล้วนะเรียกว่าบางสิ่งบางอย่างเนี่ยมันแก้ไขมันเปลี่ยนแปลงได้มันเรียนรู้เพิ่มได้นะไม่มีคำว่าสายไปนะสำหรับการเรียนรู้นะไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่เนี่ยคุณไปเรียนเพิ่มเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีนะไปฝึกอาชีพนะอยากทำอยากขายของไม่รู้การทำซาลาเปานะไม่รู้การทำน้ำปั่นเป็นยังไงนะเริ่มไปเรียนเริ่มไปศึกษานะคนปีฉลูเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นคนที่รักการก้าวหน้าพอสมควรนะ โดยรวมนะอันนี้คือ6ใบแล้วนะ พอมีการลงทุนปุ๊บเนี่ยเรียกได้ว่าก็ มีการเก็บหอมรอมริบเหมือนกันแสดงว่างานที่คุณไปลงเริ่มใหม่ในปี68เนี่ยมันเห็นผลนะแล้วก็เรียกว่าปี68เนี่ยปีงูพ่นพิษเนี่ยนะคือมันก็เศรษฐกิจสั่นคลอนแต่คุณเนี่ย ไม่หมด passion นะคือ passion เยอะมากนะมีการเก็บเงินเก็บทองนะ เรียกได้ว่ายังโฟกัสเป้าหมายนะเรียกได้ว่ายังไม่ได้มีไพ่ที่ออกมาว่าคุณทำอะไรเนี่ยแล้วมันจะล้มเลิกเหมือนปีที่แล้วเลยนะคือยังไม่มี ใบสุดท้ายนะ The Star The Star ก็คืออาจจะล้มลุกคลุกคลานในปีนี้นะมี เรื่องใหญ่คือเรื่องของงานนะตอนนี้ความรักเนี่ยมีการเริ่มใหม่ มีการเริ่มใหม่ มีการเขาเรียกว่าประคองชีวิตคู่นะ ไปเรื่อยๆนะ เรื่องของเงินนะ ก็ต้องเหมือนกับว่าต้องเก็บหอมรอมริบนะปี68นะ ปีมะเสงงูพ่นพิษเนี่ยยังไงก็เขาเรียกว่าเราเจ็บปวดเรามีประสบการณ์มาแล้วเนี่ย คนปีฉลูเนี่ยรู้ดีนะ มีความรู้ดีว่าจะทำยังไงต่อนะ เพราะว่าเรามีประสบการณ์นะ เราจะหาเส้นทางความรู้เพื่อที่จะมาพัฒนาทักษะตัวเองนะ ไม่ว่าจะเป็นการขายนะ อะไรที่เรามีพื้นฐานอยู่แล้วเนี่ย เราออกมาทำเองนะ เราออกมาใช้ชีวิตเอง เราเป็นนายตัวเองนะ มีการมารับผิดชอบตัวเองมากขึ้น ไอ้เรื่องเหน็ดเหนื่อยอะไรเป็นเรื่องธรรมชาตินะ บางทีมันก็เปลี่ยนการเปลี่ยนสายงานเนี่ย มันเป็นอะไรที่ชีวิตมันเหมือนมีการเริ่มใหม่นะ ก็อาจจะมีความที่ว่า เงินทองเนี่ยมันจะต้องติดขัด เพราะว่าบางทีถ้าคุณทำอะไรด้วยตัวเองเนี่ย มันจะเหมือนกับการเปิดบริษัทลงทุนซื้อผลิตภัณฑ์สินค้า การซื้อของมาเก็งกำไรนะ อสังหาริมทรัพย์ ซื้อบ้านมาปรับปรุงแล้วก็ปล่อยให้เช่า คือทุกอย่างมันใช้เงิน เพราะฉะนั้นเรื่องของเงินเนี่ยมันก็ต้องเป็นเรื่องของที่ต้องประหยัดนะเป็นไพ่สี่เหรียญนะ ก่อนจะถึงนี้ก็คือเป็นเรื่องของการที่เริ่มมาคิดโฟกัสภายในตัวเองนะ ทบทวนตัวเองนะ ทั้งคนที่ว่าเจ็บปวดมานะ เรื่องเด่นๆก็เป็นเรื่องงานนะสำหรับคนปีฉลูก็ขอให้ผ่าน ขอให้ไฟท์ขอให้สู้นะ ไปด้วยกันสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดใจกดติดตาม